อ๋อนี่ข้อความนี้อ่ะคนเห็นกันแล้ว โอมาน นิวซีแลนด์ป่ะ
ใช่ครับ
NZ กับนิวซีแลนด์นะครับ
UAE ไทย
UAE ประเทศไทย
ถ้าใครอยากไปบอลโลก 2026
โอ้ก็คือเอางี้ว่า ก็คือเขาสนใจอะพวกเนี้ยถ้าใครสนใจอยากจะไปเล่นบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายนะนี่เขาโพสต์แบบนี้เลยนะ
แล้วเขาไป2026แล้วนะไม่ได้ไป
ให้ไป 2026
ใช่
ไม่ใช่30ด้วย
จะบ้าเหรอ ดีไหม เอาสิลองดูไหมล่ะ เฮ้ยเอาแบบนี้เลยเหรอฮอนดา ไม่แต่คุณต้องพิมพ์อีกอันนึงนะคือผมชอบคุณส่วนตัวนะด้วยสไตล์ฟุตบอลด้วยคุณพิมพ์เหตุผลใส่เพิ่มมาหน่อยคุณแก้โพสต์นี้หน่อยแล้วคุณบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ คุณจะทำยังไง ไม่แฟร์ไงไม่ใช่แค่คุณบอกว่าคุณสนใจพวกนี้ถ้าใครอยากไปบอลโลก 2026 คุณต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทำแล้วไม่ได้ไปคุณจะให้อะไรเราคืน เอาสิเฮ้ยอย่างนี้น่าสัมภาษณ์นะ แป๊บหนึ่งโทรหาหยก บอกสัมภาษณ์ฮอนดาเลยเอามาลงหน่อยเฮ้ยอันนี้เอาจริงนะ บอกทีมงานด้วยบอกเดี๋ยวถามมาให้เลย เดี๋ยวถามมาให้เลย
ถ้าเกิดสมมุติแบบ ไม่ถึงบอลโลกทำไงดีด
ไม่อยากฟังแนวทางเขาเราอยากฟังแนวทางเขาถูกป่ะถ้าคุณพูดอย่างนี้คือคุณเคลมว่าตัวคุณโอเคนะ ซึ่งจากผลงานที่คุณทำกับ กัมพูชาเนี่ยวันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าที่คุณเลือกออกไปเราเคยทำเรื่องฮอนดาแล้วบอกว่ามันชนเพดานเขาว่าคอนเซ็ปต์ที่ทำเนี่ยเหมือนฮอนดาอยากไปมากกว่านี้แต่ทรัพยากรนักเตะกัมพูชาคือองค์รวมไม่พอนั่นคือหนึ่งขึ้นมาไม่พอสองคือสร้างมาหลายปีแล้วคงเห็นว่า เด็ก แล้วก็เทคนิคโดยรวมเนี่ยอาจจะเล่นในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้อันนี้คือมุมมองผมนะ แล้วก็คนกัมพูชาถ้าไปดูอย่าว่าผมแล้วกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้บางทีกัมพูชาอาจจะเหมาะกับสไตล์แบบนี้ถ้าทำอีกกี่ปีแต่มันอาจจะยาวไปหรือเปล่ากับความคาดหวังของแฟนบอล แต่ถ้าเกิดฮอนด้าไปทำพวกนี้ เขาคงมั่นใจว่าชาติพวกนี้ คือชาติที่ พร้อมที่จะเล่นในคอนเซ็ปต์ฟุตบอลของเขา กลับมาที่โพสต์ครับ เรามาตัด choice กันดีกว่า โอมาน นี่ก็คือทีมที่ผลงานดีในรอบ12ทีม ในช่วงหลัง ของเอเชีย โอมานจะใช้โค้ชพวกนี้ไหมส่วนใหญ่โอมานไม่ค่อยใช้หรอกโอมานเขาใช้โค้ชนู่นเลย
ยุโรป
นั่นแหละยุโรปที่เคยผ่านงานใหญ่มาจากฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ไม่น่า นิวซีแลนด์ อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่สไตล์ฟุตบอลของนิวซีแลนด์ไม่ใช่สิ่งที่ฮอนดาทำแน่นอนครับ UAE ก็เป็นไปได้แต่ผมก็จะมองเหมือนโอมาน UAE สามารถจ้างโค้ชที่ จะทำเหมือนฮอนดาได้แล้ว มีชื่อเสียงดีกรีในปัจจุบันก็จ้างได้มีตังค์ครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ย
เอ้ยมาดามชอบ
ตอนนี้
มาดามชอบ
ถ้าคุณแป้ง ยังเป็น ผู้จัดการทีมชุดใหญ่อยู่เนี่ย ก็คือชอบอะไรเอาตรงๆแล้วกันเพราะมันเคยมีข่าวช่วงหนึ่งว่าใช่ไหมไปคุยกันที่คุยกันตอนในซีเกมอ่ะ ซีเกมที่เวียดนามอ่ะ มีข่าวลงก็คือเดินเจอกันในโรงแรมที่พักในข้างล่างในโซนข้างล่างอะไรเงี้ย จนมีข่าวว่าจะมาผูกทำท่าเรือไง ทำทีมชาติไทยนะ แต่ผมชอบอ่ะเขาเปิดยังไงเขาใช้ได้นะแต่ขอเหตุผลหน่อยว่าถ้าไม่ได้เนี่ย คุณจะทำอะไร ไม่ใช่แค่ออกนะออกมารับผิดชอบไม่พอเพราะว่าเหมือนคุณเอาความหวังเขาเนี่ยคุณใส่ทีมไทยมาเนี่ยความหวังแฟนบอลไทยมีนะ แล้วคุณเคลมว่าเนี่ยบอลโลก 2026 ไปเลยนะ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ย คือเข้ารอบ 12 ทีมรอบ 12 ทีมก็โอเคละ
ใช่
ของเอเชียณขนาดนี้
แต่นี่เขาปลายเปิดไว้นะเขาไม่ได้บอกว่าจะพาไปเล่นรอบสุดท้ายนะ
แต่ก็จริงนะ
เขาปลายเปิดไว้
World Cup in 2026
อ่า
อ๋อคัดเลือกก็พอ โอ้ยใจร้ายเกิน
คุณดิสเครดิตฮอนด้านะทีมงาน แต่เขาไม่ได้บอกดีกว่าว่ารอบสุดท้ายใช่ไหม
เออ
แฟนๆว่ายังไง อย่าเลยครับฮอนดะเอาคนอื่นดีกว่าฮอนดะเหมาะกับ U19 มากกว่า
แต่ว่าถ้าให้พี่เจวิเคราะห์ถึงมาโน่
เนี่ยคนก็ถามบอกว่าแล้วโพสต์แบบนี้เนี่ยพี่โน่ใจคอไม่ดี
ยา เออ
โอ้โห ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็คิดได้อะถูกไหมล่ะ ก็คิดได้ สัมภาษณ์อย่างเดียวจะเป็นคำตอบ ไม่คอมเมนต์แรงสิ้น เราต้องสัมภาษณ์เขาให้ได้ครับ เพื่อให้เขาพูดออกมาว่าเขาจะทำอะไร ให้ทีมที่เขาเขียนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ได้ไปฟุตบอลโลก สัมภาษณ์ทีละอันเลยนะหมายถึงว่าที่คุณเขียนในโอมานเนี่ยคุณรู้จักฟุตบอลโอมานขนาดไหนคุณถึงกล้าพูดว่าคุณจะพายบอลโลก รู้จักนิวซีแลนด์ขนาดไหนรู้จัก UAE ขนาดไหนรู้จักไทยขนาดไหน ฝากสั่งงานผ่านออนไลน์ไปเลย นะครับฝากทีมงานใช้ความสามารถที่มีตามให้ผมหน่อยเพราะผมเชื่อว่าเราสัมภาษณ์เคสุเกะฮอนดะได้แน่นอน นะครับ แล้วผมอยากรู้ว่า สุดท้ายเขาจะตอบว่าเขาอยากทำทีมไหนและชื่อทีมที่ออกมาเนี่ย ถ้ามันไม่มีความเกี่ยวข้องคือเคยติดต่อเนี่ย เขาจะเอ่ยทำไมนั่นคือหนึ่งกับสองคือถ้าเขาไม่เคยดู พวกนี้เล่นเขาจะเอ่ยทำไมและสามคือเขาต้องมีความเกี่ยวข้องคือสามารถใช้ชีวิตได้ไปต่อยอดธุรกิจได้เขาถึงพูดเพราะ Honda มี Academy ที่เป็นหลักสูตรของตัวเองจน Academy เนี้ยก็เอาไปใช้ทำกัมพูชาคือเขาปั้นกัมพูชาจนเห็นเป็นโครงสร้างแล้วเขาก็ได้เคลม Academy ของตัวเองด้วย คุณวีไซว่าก็แค่งาน PR Honda เนี่ยแค่ภาพลักษณ์ดีอันนี้คือมุมมองนะเราแลกเปลี่ยนกันทุกข้อความ แต่ถ้าฮอนดะมาได้ดีนะฮอนดะมาโปรโมทประเทศไทยกางเกงช้างขายดี ใส่ฮอนดะโดนแน่นอน เราขอทิ้งไปกันบ้านเรื่องฮอนดะ แต่ที่พูดในเมื่อกี้เนี่ย ตัดเป็น short clip ไปนิดนึงกัน ทิ้งเป็นการบ้านไว้อยากไปฟังตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะไปตามอะไรต่อได้ เมื่อกี้พูดไปก็ไหลไปเรื่อยแหละแต่อยากรู้ว่าถ้าฮอนดะเขาตอบกลับมาเนี่ยเราจะต่อยอดอะไรได้บ้าง แต่ผมว่ามันน่าสนใจกับทีมชาติที่เขา เอ่ยมาในโพสต์เนี่ย คือมันจะไม่มีการคุยก่อนเนี่ย เป็นไปได้เหรอคุณถึงมาเขียน ชาติตั้งเยอะแยะ โซนอื่นตั้งเยอะแยะคุณไม่เขียนคุณมาเขียนระบุมาเลย แสดงว่า ทั้งหมด ฟันธงว่ามียื่นไปแน่นอน ไม่รู้ละไทยยื่นไม่ยื่นอะไรไม่รู้แต่ต้อง มีคุยถึงขั้นไหนไม่รู้แต่ อาจต้องมีสะกิดไปแต่ไม่รู้ใครดำเนินการไป ลึกกว่ากัน สถานการณ์ตรงนี้